ตายหาไปแล้ว
ไร
โอ้ยกูเขียนอ่านได้อยู่ภาษานี่เคยได้เรียนอยู่เบิ่งอยู่
อืม
มันตัวอีหยัง
อืมผู้ผู้ผู้อั่นเรียนวิชาทางนี้เนาะผู้เก่งสมัยโบราณ
อืม
เอาอัน
โบราณเนาะปู่
มาแล้ว
บัดนี้นิมนต์ปู่หารต่อไปดิบัดนี้
มันหัวกระออกมัน
เออ
อ่านมาก่อน
นิมนต์ปู่หารบัดนี้
เออมันออกว่านนี่ล่ะ
เออ ม่วนม่วนม่วนปู่ม่วน
นิมนต์ปู่หารเด้อบัดนี้อัน
ลูกเจ้าก็ไปหาไว้ที่ตัวลอตเตอรี่เนาะให้มันถึงรางวัลที่หนึ่งตัว
เออแม่น อืม
ที่บ่เป็นนี่
อืม
อืม
มีบ่เป็น
อืมเอาของปู่หารรถก็ได้ค่ะหน่อยม่วนเด้อค่ะหน่อยเด้อค่ะ
เรียน เรียน
เงียนหน่อยเนาะ
เงียบ
ไม่เหียนอาการมันเจ็บแน่แปล
แปลให้ได้ปู่
บ่ได้ว่าจะแปลให้เด้
สั่นก็แปลเอาของ สั่นก็แปลของปู่หารรถนะแม่
อืม ของปู่หารเบิ่งดูบัดนี้
เบิ่ง
อืม
เบิ่งลายเส้นมันเออ
อืม
เบิ่งลายเส้นนี้อืมแม่นอันนี้แม่นพี่สัง
อืม
อืม
นี่มาจังซี่เป็นพี่สัง
อืม
มาบอกแจ้งให้เลยครับ
เป็นทั้งไทยเป็นทั้งอาหรับิกคือกันบ่ตัวนี้
เออ
อืม
เอามานี่แจ้งแล้ว
อย่างไร
อยากไปเลยนำผู้เฒ่า
อืม อืม
เอ้าตัวเดียวกันตัวมันก็ตัวเดียวกันตัวเขียนนั่นน่ะตัวอาหรับิกกับตัวตัวนั้นตัวแม่นบ่ตัว
อืม
แม่นบ่
อืม
มันตัวเดียวกันตัว
นี่ยังตัวอะไร
นี่แหละตัวอาหรับิกนี่มันตัวไทยไทยอืม
ไทย
โอ้ยหลายมืดตึบเลยเว้ยกูเขียนมาแบบนี้ตัวนี้แบบนี้ตัวตัว
สิมืดตึบยังไดไม่แจ้งจ้างปางอยู่
อืม
ตัวนี้มามันสีมันสีมาแบบ
มันแปดเจ็ดบ่ปู่
บ่แม่นดอก
บ่แม่น
นี่ตัวอาหรับิกนี่ตัวไทยนั่นคือมันตัวเดียวกับตัว
เออ
อืม
เออ
หกสอง
ละกุณคายกุณสนุกุตะกะปะละกุนิกะยิกุอิสระคายิกุอิสระคาปะยิกุสาลุกุณคาปะยิกุสาลุกุณคมายากุณคายกุณสนุกุณคาปะยิกุสาลุกุตะคาปะยิกินตาลีคุลีคาลีกุณีสาลีกุนุตานุกุณคามายากุณคาปะยิกุสานุกุณคาปะยิกุสานุกุณคามายากุณคายากุณสาลุคุรุคุรุคุรุคุอิกุอิสาลีคุอิกุอิกุอิสสระคมายาคุณนาคายาคุณนุสนุคุณนาคปาอีกินสนุคุณนาคมายาคุณนาคายาคุณนุสนุคุณนุสรูครูครูยูคารุส
ไม่ใช่
มันแบตด้วยแบต
ลีคลีคุลีคลีคลียูคานุสนุคุณนาคมายูคุณสนุคุณนาคมายาคุณนาคปายูคุณสนุคุณนาคมายาตานีคลีคลีนมัสการครับผมอีพอปูครับผม
สี่
ผมสินใจเด้อครับ
จ้ากินไส้ว่ามาแปลให้ด้วยกินไส้น้อยเอ้ยผู้แปลอืม
อืม
ยาตานูคุตาคปาอีกินตาดูคุนุสรูยูคารุสรูคุนุสรูคุณนาคมายาคุณนาคยาคุณนูตานูคุนูอีพาปูกระเบิงเอาเดือดตัวครับผมสินใส่บอกแล้วนะถึงไม่แสอาอาอีกนะครับผม
แปล โอ้เป็นจังได๋น้อสินไส้ผู้
อืม
อืม
นำสินใส่บอกแล้วถึงไม่แสอาทาอีพอปูอีกนะครับผม
โอ้
มีแม่ครับน้ำดำเลยครับผม
เอาน้ำมา
อืมไม่น้ำดำบ่มีเอาน้ำเหลืองแทนเด้อบัดนี้ลูก
อืมเอาเอานี่นี่นี่มีอยู่นี่
น้ำโคกแม่มีบ่
สินใส่สันบ่เป็นครับผม
บ่โอ้
เอาน้ำอันนี้เอาเอาน้ำเอาน้ำนี่เอาน้ำอันนั้นล่ะอืม
เอ้ยเอาเปรี้ยวหาพื้นอยู่
อืม
สินใส่เกียวว่าเป็นครับผม
อ่าหาเปรี้ยวเลย
สินใส่สันแต่น้ำดำนะครับพี่พอปูครับผม
โอ้จินใช่หน่อยเดี๋ยวมาแล้วเอาเอาน้ำเลี้ยงหั่นล่ะ
เอาน้ำเหลืองลูกน้ำเหลืองลองมึงดู
ยาตานุกุตาค
อืม
อืม
ปาอีกินตานุคุณนามกันนอนนับปะนอครับผม
จินใช่หน่อย น้อย
โอ้รับรับรับอันนี้รับรับบ่ได้เกี่ยวกับรับบ่รับเด้อนี่
บาดนี้ซื้อไปเพิ่นพร้อมแล้วติดรถไปพร้อมรถไปหาเพิ่นน้ำมันเนี่ย
อืม
แล้วเพิ่นมัก
อืม
ติดไปรถไปแพ็คมารถ
อะ
ยับ
นุ่มต้นบาที่พอปูนี่ครับผมที่ว่าให้ลูกให้หลานสันเนี่ยครับนุ่มต้นบาที่พอปูนะครับผมนุ่มสินใส่สันอยู่เด้อครับ
ก้นบาด อืม
นมบ่
อืม
อันนี้นมเหมือนกันมันอยู่พระบาท
ฟ้าบาทได้สู้อีแม่ฟ้าบาทว่าซั่น
ยังอยู่ อ่ามันยังอยู่นม
อืมอืม
ยังบ่
ยังยังปู่เห็นอันนั้นอยู่
อืมได้กินขนมอยู่บ่ฉันนมอยู่บ่
อันเยอะครับผม
อืม
ใช่ฉันนมอ้าว
อืม
มาหากินนมมาเจียบเอาได้
สินใจบ่เกี่ยวมาเดี๋ยวนายก็บ่รอครับผม
เออ
โอ้กินไส้ไปกินขนมเบิ่งถุงยางขนม
มันเป็นไป
ไม่ก็
อืม
ยังเขาจะยุ่งอยาก
อืมกินไส้หน่อยยังบ่ได้เก่งทั้งนี้
โมโม
อืม
มาใส่เพิ่นเลยกินไส้กินกินนมกินไส้หน่อย เสียบถอดออกถุงปีใส่ตุก
สินใจบ่น้อยๆเด้อครับสินใจใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
โอ
อืมเป็น้เบ้าเป็นเบ้าจั่งใดคือสิกินนมเนาะบัดนี้เนาะ
แต่อันนุ่มตาครับผมนำน้ำบ่มีเด้อครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้จ้ะเอาสาธุสาธุ
ยาตานุคุตาคปาอีกินตาดูคุตายาคุณนาคปาอยู่คุณสะดูคุณหุสรู
เอาขนมอยู่มีขนมบ่อยู่นั่น อืม
อืมค่ะ
อืมขนมมากินไส้หน่อยด้วย
ใจอยากสั้นนุ่มต้นบาทที่พอปู มันจังได้แข็งแรง
เอ้ยนมก้นบาทนี่แล้วนมก้นบาทของกูละโอ้ยบ่มีบ่มีเด้มีห้องเดี๋ยวกินไส้
โอ้สิได้แข็งแรง
โยมโยมมากินนมเอากินนม
ยะตานุกุตตะคปาอิกินตะลูกุตตะคปายูคารุสรูคุโนสรูคุโนตานุ
อ่าโอ
อืม้
เดี๋ยวจ้างอันสุดท้ายผู้เดียลานก็ดีตัว
อ่า
ได้กินได้ก็ดีตัวอืมดีตัวมาทันกินอันสุดท้ายก็เป็นบาทลงทุนบาท
เลข เลขแปดแท้เลขแปดธรรมดา
เก่งๆตัวสินไส้
แปดแปดเท่านั้น
ใจรอกระมูนะครับผมอีฝาปู
โอ้ยแม่นละสินไส้เป็นเรารอเราสาวอารมณ์คมดีเลย
แล้วกูมาเกิดกับภูเขากูกู
แปดแปด อืมคือเราเป็นแปดแปด
ภูเขามันกับโบจอ
สินไส้อืมแล้วสินไส้มาลงหลายองค์มาซอยกระสางเด้อสินไส้เด้อมาซอยวัดทางเจดีย์ซอยญาเด้อ
ครับ อีผาปูก็สร้างเมียงวางซอยสินใจแน่เด้อครับผมเมียงวางมีหน่อยๆซั่นเป็นหลังสินใจได้ลูกได้ล้านคุณได้ขึ้นได้หลังคานอนในเรื่องหลังคาพุ่นนะครับ
โอ้
ลูกหลานมันหลายองค์
อืม
เมียงวางมีเมียงวางหน่อยๆหนึงนี่ครับสร้างบ่แล้วจะดีนี่ครับผม
อืม
ลูกๆหลานๆได้ขึ้นได้อยู่เทิงหลังคาได้มุดเอาที่ได้เทิงแก่นะครับผม
โอ้ โอ้บ่ได้ไปเห็นโอ้
พี่น้องมีองค์หลายองค์นะครับ
อืม
นอนบ่เบิดกันนะครับผม
โอ้แม่นเฮ็ดจังได๋เรามาไว้พี่นำในเปียง
อืม
ไอ้ก็สินใจอยากอยู่น้ำหลังแม่ผมเด้ครับรักสมรักษาหลังแม่เฮาอยู่ดีมีแห้ง
โอ
สิ่งใด้บ่ดีสิ่งใดได้สิ่งใดชั่วๆบ่ให้มี มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นน้ำหลังมนุษย์เขา
โอ้
อืมเขาก็ยืนนอนอยู่
เอาแม่เนาะ
อืม
อืม
แล้วก็ยืนนอน
อืม
นั่งนอน
อืม
โอ้ได้ยินแต่ข่าวนี่แหล้วบ่ทันได้ไปเห็นจักเทื่อ
ครับอีพ่อพ่ออยากดูอยากเห็นอีพ่อปู่ก็ไปเบิ่งเมียงวังสินใจนะครับผมมันเป็นจังไดนะครับ
นะครับ จ้า
แปดห้าแปดแปด
จ้า
กุดอีพ่อปู่ก็นั่งใหญ่ก็กุดสินใจอยู่เมียง
ไม่แม่เนาะแปดแปดนะ
อืม
วังสินใจมีแต่น้อยๆหนึงนะครับผม
อืมเอาให้ได้ไปสร้างซอยกันละเออบ่มาตั้งแต่หวยเขาบ่ทันออกพุ่นเนาะที่สิได้คักแท้เนาะปูเนาะ
อืมตรงกันติหัว
ให้มันตรงกันกันกันมันจะได้โยงมันเขาสิได้สร้างตึ๊บโลดเลย
อืม
แล้ว
อีพ่อปู่บอกเขาคือเด็กครับผม
อืม
สองหกสี่กับเจ็ดศูนย์นะครับ
อืม
แต่สินใจบอกว่าใดมันก็ถือไม่แสทะว่าแม่นเลขหน้าน้อยกับเลขเล่าเลขหน้าน้อยเลขเล่าอีพ่อปู่ให้บอกอยู่
อืม
อืม
แต่เลขใหญ่อีพ่อปู่ให้บอกนะครับ มันก็ถือไม่เสียทะจันทรานะครับผม
คือบอกแล้วเขียนแล้วบอกมันหั่นบอกเลขน้อยๆมันหั่น
บอกว่าเขียนไว้และปู
264
ว่าไอ้
บ่แม่น
อืม
สองหกสี่ตั้งแต่งวดก่อนถึงครับ
โอ้ โอ้
ก็ให้แม่มึงพอปูเบิ่งนะครับ ที่สินใจบอกคิวนะครับผม
โอ้ยสินไส้มันลักไป
บ่
ปล่อยทางคุณเนาะ
ลาวฮานอยมันเป็นจั่งซั้น
แม่นมันก็ 264มันออกไปมาหันเนาะ
โอ้ อืมอันนี้
906
นี่เลขมื้อนี้ปู่
อืม
ฮานอยลาวมื้อนี้เพิ่นปล่อยไป
มื้อนี้
ค่ะ
อืมซื้อแล้วบ่
อ๋อ
บ่ปู่
คือห้าร้อยคนห้าคน
กับมนุษย์เขาคอเด็กครับอีพอปูครับผมสินใจไปยาโซทางมุตหัดเขาว่าเอาเหล็กไงมันนานได้นะครับ
อืม
มนุษย์เขาว่าเอาเหล็กหน้าหน่อยมันจังได้ทุกมือจังได้สางเมียงว่างซอยกัน
อืม
มนุษย์เขาว่า
อืม
ก็บอกกดในตอครับผม
อืมอืม
แม่ผมกลัว
อุตสาครับน้ำเปล่าเด็กครับผมไอ้สันจะขดุมไหน
เออเอามา นี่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 น้ำเปล่านี่มันเป๊ะเลยสิน้ำเย็นๆโอ้กินแต่น้ำล้าง
หือกินแต่น้ำ
ยาตานู
เน่า
อย่างเดียวเลยปู่
กุตาขับปาอีกิน ก็ได้สันแต่น้ำตัวครับอยู่ในธรรมดานก็มีแต่น้ำตัวครับผมบ่ได้สันขดุมที่จังอยู่ทางฟ้าได้ล่ะครับผม
แก้ว โอ้เพิ่นได้เว้าเอาเว้าเปิดออกมาดูเด้อ
ครับผมเขาว่าหัวหลานนี่ครับผม
อ่ากับมนุษย์เขาให้เอิ้นครับผมเด้ครับ
ยังหัวหลานครับผม
การเอิ้นหามักพี่มนุษย์เขาว่าสินใส่บ่วงมวนอีกนะครับผม
อืม
ตาหัวงอกให้เอิ้นครับผม
อืม
นำสินใจเอิ้นพ่อใหญ่หัวหลาน
ค่ะมาขอโชคขอมาน้ำปูพุทธชงเนาะค่ะปางปูขาวเด้อค่ะ พี่น้องเด้อห้าหนึ่งห้าน้ำปูเนาะค่ะเอาค่ะ พี่น้องค่ะเฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ พี่น้องค่ะ。